วันนี้ก็มาที่เวียงจันทร์ก็มารีวิวห้างเวียงจันทร์ซะเลย <laughs> ดูนะครับ วันนี้เราจะ เที่ยวห้างลาวว่าตอนนี้ลาวเป็นไงบ้างนู้นนะครับกี่ชั้นเนี่ย โอ้ย สูงมาก นะ ห้างนี้นะครับพัฒนา นะครับนะไปได้ไกลเลย อยู่เมืองไทยก็เที่ยวเซ็นทรัลนะครับเดอะมอลล์ มาลาวนี่โหสุดยอดเลยครับ โอ้โห ไม่รู้กี่ชั้นนะครับห้างนี้ใหญ่มาก โอ้ย จากไม่กี่ปีนะครับที่ผมมาเที่ยวที่ลาวเนี่ยแต่ นาลาวพัฒนาไปเยอะเลยครับ ดูห้าง โอ้ย 7-8 ชั้นได้ครับ แล้วใหญ่มาก ของขาย ที่เพียบเลยครับ นี่รองเท้า นี่ผมจะพามาดูนะครับห้าง นู่นนะครับนู่น ตรงห้างลาว นู่นนะครับ โอ้สุดยอดเลยอ่ะเคย สมัยก่อนเคยไปเที่ยวลาวนี่เป็นห้างเล็กๆนะครับ นะแต่ตอนนี้นู้นนะครับ นี่ นานๆมาที หลายไม่กี่ปีเองนะครับว่าลาวเขาเปลี่ยนไปเยอะเลย นะดูจากเมืองใหม่นะครับนะที่นะขับรถไปวนดูเมื่อกี้แล้วนะครับ แล้วก็เรามาเที่ยวห้างนะครับ ห้างเขานี่เป็นห้างระดับบิ๊กเลยครับบิ๊ก ใหญ่นะครับ นะ เซ็นทรัลนะครับเท่ากับว่าจะสูง ความสูงนะครับ ความชันนี่จะ มากกว่าห้างในประเทศไทยนะครับ แล้วสูงไปอย่างนู้นเลยประมาณโอ้ย6-7 ชั้นได้ละมั้งนี่ครับเนี่ย นะผมมาอยู่ที่ชั้นที่ชั้น2ที่3แล้วเนี่ยเราอยู่ไกลเยอะเลยครับ